ขอกราบสวัสดีครับผมชื่อคิสุคิลเลอร์นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ในมินิเกม
Much do me a favor and die. ごめん、失礼しますが死んでください。 If you take my advice, you'll get killed by what you don't know. The others say I'm that I like so much more of all the lines that you read, but you fucking say so. I don't know, ain't so could you like?
ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับซึ่งใช่ครับผมมาคนเดียวอ่ะคือเหงามากอ่ะชีวิตมันน่าเศร้าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่น
ไปไปไปคุณอย่าเรามาเล่นเป็นต้นไม้ดีกว่ามา
ไป <laughs>
<laughs> ลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นข้างล่างเดี๋ยวขาหักไม่เอาไม่ดี
ลงมา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
ลงม
ไม่อยู่
ลง
า
ไม่ลง
ไม่เอา
โอเคนะเขาไม่ลงมาก็เกมนี้นะผมมีพิเศษ
จะไปเป็นวานรแล้วไปเป็นลิงกุ๊กเจี๊ยก
ไปได
ครับซึ่งว่า
เฮ้ย
้
<laughs> เฮ้ยโอ้ตายเลย
โอเคแล้วซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับผมซึ่งผมมีอะไรจะบอกทุกคนเว้ยทุกคน
ใช่ครับใช่ มีอะไรจะบอกครับคุณคิวครับ
เกมเนี้ ยผมจะแจกตังค์ครับ
แจกจริงหรือเปล่าแจกจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่าครับคุณคิวจริงเปล่าครับ
แจกจริงแจกจริง
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าโอนโอนโอนก่อนโอนก่อนโอนโอนก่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 อน
เออ
โอนอะไร
โอนมาก่อนโอนมาก่อนครับมัดจำครับ
โอนอะไรเอ้า ก็
คุณอย่าเอาเรื่องเงินทองเรื่องกับพวกผมนะครับ
มัดจำมัดจำมาก่อน
หลังไมค์ก็โอนไปแล้วจิ้มจิ้มไม่ใช่เหรอ
ผมช่วงผมกำลังร้อนเงินอยู่ ฮะ
หลังไมค์ก็โอนไปน้ำจิ้มให้แล้วไม่ใช่เหรอ
จิ้มเฮียอะไร
โอเคนะผมซึ่งวันนี้ผมมากับพี่วินคาสโอและ DDK Gaming นะครับผมจากพี่ดนจากช่อง DDK Gaming นะครับผ้มซึ่งพี่ดนเป็น
เย
YouTuber สาย Roblox ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งผมลากเข้ามา Minecraft ครับ
<chuckles>
ส่วนผมเป็นยูทูบเบอร์สาย ROV
แล้วผมจะเล่นรู้เรื่องไหมเนี่ยเอาจริง
ครับผมเล่น ROV เป็นเกมหลักครับ
เป็น VTuber เหรอครับ
ได้ครับผมเป็น
โอ้
VTuber ครับ
VTuber
VTuber ถามมาต่อไปเอา
一問一答自己
เย
เลยนะ
紹介。
้
3 4
3 4
それじゃあ行くよ、せーの。
ชื่ออะไรครับ
お名前は？
ตู่ครับอ๋ออยู่ช่องบินครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกทำไมเรากดเลยดีกว่าเนาะไป
ไม่เอาครับเดี๋ยวช่องบินครับ โอเคครับ
ไม่กดอ่ะไม่กดกูไม่กด
หือ
กด
กูไม่กดไม่กด
อะไรอะ
เตะออกเซิร์ฟแม่ง
ไอ้เหี้ยเดียว เฮ้ย
โอเคอยู่กับเกมแรกนะครับผมซึ่ง
อุ๊ยอะไรอะ
ระวังพื้นนะที่ไม่มีบล็อกน้ำซึ่งตกตายได้นะครับ
จริงเหรอครับเนี่ย
คุณมาเร็วคุณมาเร็วคุณมาเร็วโดดมาโดดมามันจะมีคุณต้องทัดไอ้ตามน้ำอ่ะเห็นปะ
อะไรอะ อ๋อ
เออ
เฮ้ย <laughs> ลงอะไรวะเนี่ย <laughs>
โอเคนะครับซึ่งเกมนี้นะเป็นเกมขุดวัดใจนะฮะก็มึงจะตีกันทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs>
ลงอะไรเนี่ย ทำทำไม
โอเคนะครับซึ่งเกมนี้ครับมีผมได้เอา pickaxe ใส่ไว้ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนหยิบ
อือฮึ
pickaxe คนละ1อันแล้วเดินแล้วไปอยู่ในจุดที่อยากจะอยู่ครับ
จุดที่อยากจะอยู่
มี3จุดครับผมเลือกเอาเลยครับ
เอ๊ะคอนเทนต์นี้คุณได้เหมือนช่องกูเลย
<laughs> มึงก็ก๊อปมามึงก็ก๊อปมา
เอ๊ะ
มึงก็ก๊อปมา โอเคนะครับผมซึ่งเกมเนี้ยผมให้เลือกก่อนใครก็ได้เลือกสักอย่างหนึ่ง
คนนั้นคนนั้นกู
ก็
อาตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เนี่ยอันนี้สัก0 บาท
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> อันนี้นะครับผม1บล็อกเพชรนะครับผมเท่ากับ10 บาทนะครับผม
ให้น้อยจัง
กูก็
ทำไมมันน้อยจังเลยอะ
หรือมึงจะไม่เอา เอาไหม
อาก็ได้ๆๆๆเอาก็ได้ๆ
จะเอาไหม เออ
เอาได้เราชีวิตกัน
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว <chuckles>
แต่ถ้าคุณขุดลงไปแล้วคุณตกลาวาตายคุณจะไม่ได้สักบาทเลยนะครับ
อ้าว <chuckles>
งั้นก็
มันดูไม่ได้อะ
วะ
ให้
กลับบ้านแล้วนะผมไม่อยู่แล้ว
พยายามดู พยายามดูแต่มันดูไม่ได้อะไอ้เหี้ยมันติดบาเรีย
ให้ประ จำตำแหน่งเลยนะครับให้ประจำตำแหน่งเลยนะครับ
จะลงแบบไหนอะ
จับตำแหน่งแล้วครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งแล้วทุกคนขุดเอ้ยจะตีกันทำไมอ่ะ
จะไฟเหรอ
เอออ่ะให้เลือกนะว่าผมจะอยู่ตรงไหนนะอ่ะคุณ
อันนี้แหละ
อาโอเคครับ
โอเคครับอันก็ขุดเลยครับหนึ่งสองสาม
ขุดละ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ
อือ
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับคุณสามารถหยุดได้ครับแต่คุณจะได้เงินเท่าที่คุณได้เท่านั้น
ก็ไปต่อดีครับขุดเลยนะ
ไปต่อสิครับก็รออะไรอะจะได้เงินน่ะ
อ่ะอันไปต่อครับ หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยเฮ้ยตายได้ไงเนี่ยไปดูมาก่อนเลยฝรั่งมีลาวา
แล้วพี่วินเหรอครับ พี่วินนะครับจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับ
ขอ แค่บล็อกเดียวพอขอแค่บล็อกเดียว
โอเคขุดอ่ะหนึ่งสองสามไป
เฮ้ยอุ้ยยังรอดอยู่
อุ๊ยๆๆเสียวลุ้น
จะไปต่อ
มา
จะ
ๆๆๆๆ
กูขึ้นเอากูขึ้นเอากูขึ้นเอากูขึ้น
พอแล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหม 30 บาทนะ
โอ๊ยเจ็บๆๆ
โอเค
เออกูตายละกูพอใจละกูต้องทำกูต่อโคแล้วไอ้เหี้ยเอากูขึ้น
ขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยพี่จะขุดไม่แมปพังหมดแล้ว
เอา เออ
แมปพังหมดแล้ว
เออตายแล้ว
แมปกูพังหมดแล้วแมปกูพังหมดแล้ว
มึงเอากูมามันจะขึ้นชื่อความซนอยู่แล้ว
เออ อ่ะไปดูไปด่านที่สองแล้วผมด่านที่สองก็คือด่านปลากัวนะครับผม
ปลากลัวแต่ว่ามึง
ซึ่งทุกคนจะได้รับเอฟเฟกต์ slowness ซึ่ง ผมให้ขั้นเนี้ย หมดเนี่ยครับผมให้50 บาทครับ
50 บาท
พูดเล่น10 บาทพูดเล่น
อ๋อแล้วถ้าเกิดร่วง แล้วถ้าเกิดร่วงแล้วถ้าเกิดร่วงแล้วถ้าเกิดร่วงมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
20 บาท20 บาท ถ้าล่วงก็ไม่ได้สักบาทครับ
อ๋ออย่างนี้ป่ะ เอ้าหายเลยเอ้า
เขาอยู่หรือเปล่า
โอ๊ยมีแต่คนแกล้งอะ
ใครแกล้งคิวอย่าแกล้งอย่าแกล้งพี่เขาดิเขา
ผมว่าเคือง
โอ๊ย
กันตายก็วันนี้แหละ
คุณเยียบวันคุณเยียบวันเยียบวันเดี๋ยว
ร้องไห้ <chuckles> มีแต่คนแกล้ง
โอเคซึ่งขั้นนี้นะครับผมจะให้20 บาทนะครับส่วน อีกขั้นหนึ่งนะครับขั้นที่2ผมให้50 บาทนะครับส่วนขั้นสุดท้ายผมให้100ครับ
อ๋ออุ๊ย
ไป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 
ไปเลยครับไปเลยครับ
ใคร
พอนะครับ
ไปเลยครับไปเลยไปเลยครับ
จะไปก่อนใครจะไปก่อนใครจะไปก่อน
ผมแล้วกันครับ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับไปเลยก่อนเลย
ไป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 
อ่า เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โฮโลเหรอเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วก็เฮ้ย
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ครับพี่วิน
ไปตาดิวะ
รอไปดูก่อน อ้าวแสดงว่าพี่วินก็ไม่ได้แล้วดิพี่วินตายแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วสิครับหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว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 ไม่ทำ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  เยอะเกินไปคุณเยอะเกินไปคุณเยอะเกินไปคุณเยอะเกินไป
เฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิ
เฮ้ยต่อนะเฮ้ยต่อนะ
ไปต่อไปครับไปต่อเข้าไป
เอ๊
ครับไงต่อครับพี่วินครับยังไงครับ โอเคนะครับอดนะครับผมอดทั้งคู่นะครับผม ที่3นะครับผมก็คือผมจะมีกระดาษสุ่มให้ระหว่างไปซ้ายกับไปขวาซึ่งระหว่างซ้ายกับขวามีคำตอบที่ไม่เหมือนกันแล้วมีอะไรที่ไม่เหมือนกันนะผมก็ให้เลือกกันไปเลยครับสักทางหนึ่งครับ
เอาคือต้องมีคนหนึ่งกดต้องกดสุ่มก่อนใช่ปะ
ก็คือ
อ่ะกระสุน
กดสุ่มกับกดสุ่มก่อนว่าจะไปทางไหน
อ่ะ ผู้อาวุโสเชิญนะครับเชิญนะผู้อาวุโส
อ่ะ เอาทำไมต้องพูดสูงด้วย
โอ้โห
อ่ะมาแล้วครับ
โอเคผมได้ไลท์ไป
โอเคนะครับ
อ่ะเรียกครับเรียก
โอเคครับผมงั้นก็เริ่มกันเลยครับผม
ไปขวา
เอ้
เออ
เอาเลย
ฮะ
ยกลับมาเอ้ย
ต่อ
เอ้ยมึงทั้งคู่เลยเอ้ย
ไป
เคลียร์เอฟเฟกต์ครับเคลียร์เอฟเฟกต์ครับเคลียร์เอฟเฟกต์ครับเคลียร์เอฟเฟกต์เลยครับเคลียร์เอฟเฟกต์นะครับ
เคลียร์ยังครับเคลียร์ยังครับ
เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้กูลงหลุมไปแล้วเมื่อกี้
โอ้ยคุณโดนเคลียร์เอฟเฟกต์ครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดพี่วินครับผม ไงพี่วินยังไงพี่ยังไงพี่วิน
อ่ะไปเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงอะเดี๋ยวไปทีละคนนะครับคุณดนอย่าเพิ่งไปเด้อ
อ้าวอ้าว สรุปไปไหนละ
ผมมาฝั่งพี่วินมาก่อนพี่วินไปก่อนพี่วินไปก่อนครับ
เอ้ากล่องในกล่องไม่มีอะไรในกล่องไม่มีอะไร
ในกล่องไม่มีอะไรเหรอ
เออมันควรจะมีของไหมหรือมันไม่ควรมี
มันควรจะมีครับอ่ะเอาไปผมให้
เอามาทำไมวะ
การเรือแตกไงคุณเป็นกฎเฮ้ยทำตามกฎโอ้แหกกฎซะละ
ต้อง
โอเคนะครับผม
ปึ๊บกดพอ
ซึ่งคุณแล้วคุณแล้วคุณแล้วคุณเลยครับ
กดอะไรอ่ะคนนี้เหรอ
คุณหินใช่คุณหินไปทางพี่เปิดทางไป
กดไหมอ่ะ
เฮ้ยก็ขุดไปทางต่อไปไง
มึงไม่ต้องกดอะไรนะตอบว่าคือมึงก็ได้นะ
คุณไม่ได้พี่ผมมีบาลีกันไว้
อะไรเดี๋ยวกูขุดแผ่นสีขาวออกก็ได้
ทำไมเราโกงอย่างเงี้ยทำไมเราแบบ
อะไรกันครับเนี่ย
ดีพอดีเป็นคนที่ใส่ไม่ดี
ทำไมเราเป็นคนขี้โกงอ่ะโคตรแย่เลยอ่ะโคตรแย่เลยอ่ะ
ธรรมดาครับ ธรรมดาครับขอบคุณที่ชม
ไม่มันคือทำเพื่ออะไร
นะ
ทำเพื่ออะไร
ขุดง่ายๆไง
อ๋อฉลาด
ทำไม
อืมฉลาดเป็นกฎเลย
ลองจากผมอะ
เฮ้ยกูมีนี่ด้วยว่ะ เฮ้ยทำไมกูไม่ใช้วะ
<laughs> ทำไมกูไม่เคลียร์ของวะ ไอ้เหี้ย
กูเคลียร์ดิของกูหายหมดแล้วตอนเนี้ย
เหี้ย
กูมีอันนี้กูไม่ใช้ฉลาดเลย
อ่ะ ต่อไปครับคือทางไปทางประตูครับทางไปประตูครับ
ประตูอะไรวะ
ทางล่องหนครับ ถ้าคุณตกคุณตายครับ
ไอคิว โอ้ยดีเหี้ยเกะกะไหนวะ
อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
ฝั่งนั้นเขามีอะไรกันครับน่ะ
เอ้ยเอ้ย
ประเด็นใหญ่ละคุณ
เอ้ย เอ้ย
เจอ
เอ้ย
ทางทั้งหมด
อะแต่ไม่มีกุญแจ ผมมีคำใบ้ คือหาเจอเหรอ
เจอแล้ว
โอเค
<chuckles>
ให้วินโดดลงมาให้วินโดดมา ครับผม
ทำไมอ่ะมึงก็ใส่ไว้ในกล่องหาง่ายจะตายเหี้ย
อ่ะโดดสินะพี่ผมจะมีกระดาษให้พร้อมกับคำใบ้พี่ ซึ่งแต่ละฝั่ง
เอาไป
คำถามไม่เหมือนกัน
อืม
ตอบว่าอะไรวะ กูไปไหนกูลืมไม่ได้ไอ้เหี้ย เขาใหญ่ปะวะ เออใช่เขาใหญ่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ผมหมายถึงว่าใส่แค่ชื่อนะ
อ่ะ
ถ้าเขาอยากคิดว่าถูกก็ใส่ไปแล้วเราดูว่าคุณจะวับไปไหม เอาไปโยนที่ dropper ครับ
มึงจะไปถูกได้ยังไงวะมึงจะเขียนคำตอบว่าอะไรอ่ะเหี้ย มันไปมันวางไปไม่ได้มันตอบไม่ถูกหรอกเนี่ย
เป็นคนที่พาไป
ก็ครอบครัวคาสโอะไงครอบครัวคาสโอะเป็นคนพาไป
ก็ไม่รู้อาจจะใช่ก็ได้
ใช่เหี้ยกูใส่ไปแล้วนะด่า
<chuckles> แล้วใส่ถูกปะนั่นน่ะ
ใส่ผิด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 
เอ้าสงสารว่าอะไรอ่ะเอาไม่ใช่เราสุไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ผมพิมพ์ว่าแค่ใส่แค่ชื่อครับ
ชื่อคนที่พาไปนะ
เออ
คือชื่อกูหรือชื่อครอบครัวกูวะหรือกูต้องเขียนชื่อพ่อกูวะเหี้ย
<chuckles>
เอาเรื่องมาดิเหี้ย
ถ้าเกิดคุณสามารถตอบคำถามถูกได้ภายในไม่เกิน3ครั้งคุณจะได้20คุณจะได้30 บาทครับ
มันพาไปไม่ใช่กูทำไมพ่อกูใส่ชื่อพ่อกูใช่ไหมเนี่ย
<chuckles>
ไอ้เอาไปกูก่อนกูมีเลเวลไอ้เหี้ยไอ้ชะไอ้ชื่ออะไร
<laughs> หากผิดมากกว่า3ครั้งคุณจะไม่ได้เงินสักบาทจากด่านนี้
กูบอกอยู่ด้วยว่ากูพ่อกูทำไปพ่อกูมันพาไปเลเวลกู
ก็หมายถึงว่าคนชวนไง
เอาเลเวลมาดิไอ้เหี้ยจะได้เขียนชื่อยังไงล่ะ
เลเวลเหรอ
ไอ้เลเวลกู
อ๋อเหรอโอเคได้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 
เออ
ได้เลยพี่วินผมให้
อีดอกนี่กูซัดเลย
อ่ะ โยน ถูกไหม
คือกูต้องเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษอะคือชื่อคือกูไม่รู้ว่าลืมอะไร
พี่วินตกหล่น
ต้นอะไรวะ
พี่วินตกหล่น
ต้นอะไร
ขีด
กินเลยวะ
ขีดขีดขีดชื่อ
เฮ้ยมึงเรื่องมากจังวะไอ้เหี้ยเขาจะสร้างแบบไหนใครสร้างวะ
เรื่องมากอ่ะจะเอาเงินไหม
อะ
จะเอาเงินไหม
นั่นแหละยังมาถ้าเกิดเขียนชื่อกูผิดนะ
ทำไมอะพี่เคืองเนี่ยเหรอ
กูเครื่องอะ
คุณพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปครับไปครับไปครับ
คุณระวังระวังข้างหน้า creeper อยู่ระวังระวังระวัง
ว้าย
ยังไม่มีไม่มี
อะไรอะ
ไม่มี ไม่ม
อะไรมีอะไรข้างหน้า
ี
เขาเชื่อคนง่ายเนาะ
<laughs> มันต้องมีตัวอะไรอย่างแน่
เฮ้ยหลัง creeper หลัง
พี่วิน
เออไม่เอาไม่เดินแล้วอะ
ไม่พี่ทำไมต้องเป็นคนอย่างนี้พี่โดนโนเอนะพี่ไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอก
อะไรกันเนี่ยอะไรอะเอาปุ่มเหรอคันโยก
ได้เขาได้ของละไงต่อครับคุณจะไปไงต่อครับ
การพูดฟังดูไม่ค่อยดีเลยวะเรื่องของ
อึ๊บเจอทางออก
อืมแล้วทางออกนี่มันตกไปก็ตายสิ
คุณต้องกระโดดไปครับ
เหรอถึงเหรอ
ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงแล้วครับไม่ถึง
ถึงเหรอ
ถึง
แล้วครับ
ลองมาแล้วถึงยังไงก็ถึง
เฮ้ย creeper
อ่าลองดูลองดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูแล้วกันปึ๊บ
ดูนะดูนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่คุณ
ไหนบอกว่าถึงอ่ะ
เรา
ไม่คุณต้องกระโดดไปบล็อกคุณต้องกระโดดไปบล็อก
เราควรจะให้เขา เราควรจะให้เขาได้เงินไหม
นี่ เดี๋ยวเล่นโชว์เลย
เฮ้ยพี่วินไม่ต้องไม่ต้องเป็นนักเลงร้านเกมพี่ไปไหนก็ไป
<chuckles>
ไม่ต้องเป็นเด็กร้านเกมพี่
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
เออ
อ้าว
เอาไปเลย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 เอาไป
อา
นี่กินนมมาเยอะกินนมมาเยอะ ก่อนโดดคุณต้องตะโกนว่าอ้าวโห้ยนะฮะคุณอ่ะ
อาโห้ย
เอ้ยคุณระวังนะผมฝัง creeper ไว้
ฮะ
ผมฝัง creeper ไว้
คุณ
จริงเหรอ
นนท์คุณรู้ป่าวว่าแถวนี้มี creeper ประมาณ10 ตัวตอนนี้กำลังบินรอบตัวคุณอยู่
แล้วมันจะโดดไงเนี่ยเอาจริงถามก่อน
ถ้าคุณกระโดดไปบล็อกคุณกระโดดไปบล็อกคุณเห็นไปบล็อกว่าคุณวิ่งมา
control control แล้วกระโดดอะพี่ control spacebar กระโดด
คุณวิ่งมาแล้วคุณกระโดดไปบล็อกคุณวิ่งมาแล้วคุณกระโดดไปบล็อกคุณวิ่งแล้วคุณกระโดดไปบล็อก
โดดแล้วก็กระโดดใช่ไหม
โอ้โหถังนมใครวะเนี่ย
เนี่ยมันจะถึงเหรอ
มันถึงคุณมันถึงมันแต่ว่ามันต้องใช้ skill บากูไอ้เหี้ยมันเขาเล่นไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมัน
คือเล่นไม่ไหว
ผมจะเอาแต้มทุกคนนะครับมารวมกันนะครับผมและผมแล้วเป็นเกมแบบคุยกันแบบวัดใจครับระหว่างบล็อกเขียวครับก็คือ เป็นการแบบ แบ่งเงิน 50-50% นะครับผมส่วนสีแดงก็คือเป็นการขโมยทั้งหมด
อืม
ของอีกฝั่งหนึ่งหรือขโมยหรือเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองหมดเลยนะครับ
คุณนนท์
อา หืออะไรครับ
เกมเนี้ยฟังผมนะผมเคยเรียนรู้จากคลิปตัวเองมาแล้วเขาบอกว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเลือกสีแดงเป็นคู่คือเราจะเสียคือเราจะเสียแล้วมันจะเข้าเจ้าของเข้ากระเป๋าเงินเจ้าของรายการใช่ป่ะ
ครับ ใช่ๆ
เราอ่ะควรเลือกสีเขียวทั้งสองคนเว้ยเพื่อให้เจ้าของเงินไอ้เพื่อให้เจ้าของรายการมันเสียตังค์เว้ย
อ๋
มาเดี๋ยวผม
คุณ
อ
เดี๋ยว
ลองคิดหน้าดูดิเวลาเขาเสียตังค์หน้าตาเขาจะเป็นยังไงคุณลองคิดดูดิ
งั้นเดี๋ยวเอางี้นะครับเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวเราแบบปิดหูหนึ่งคนแล้วเราคุยกันนะครับผม คุณโดนคิดว่าคุณโดนจะเลือกอะไรครับ
เอ่อ
นี่อย่าสาระกูมาเยอะ
เอาสีเขียวดีกว่าครับอาสีเขียว
สีเขียว
ใช่ครับสีเขียว
คือคุณจะเอาสีเขียวทำไมอ่ะคุณถ้าสมมติว่าคุณเขาเอาสีแดงนี่คือแบบเขาได้ทั้งหมดไปเลยนะ
ใช่ครับ เออน่ะเอาจริงเราก็ลังเลอยู่เอาสีแดงหรือสีเขียวดี
คือถ้าสมมติว่าคุณเอาสีแดงใช่ไหมแล้วเขาเอาสีเขียวคุณจะได้เงินทั้งหมดไปเลยเว้ยสมมติว่าคุณสมมติเขามี100 บาทใช่ไหมคุณจะได้100 บาทเข้ากระเป๋านิ่มๆเลยเว้ยคุณ
อืม
แต่ถ้าแบบเขาเอาแต่ถ้าแบบเขาชิงเอาสีแดงนี่คุณแพ้นะคุณไม่ได้เงินสักบาทเลยนะ
โอ๊ยเอาไงดีอะลังเลไม่ถูกอะ
แล้วก็
เลือกไม่ถูกเลย <chuckles>
ลองเอ้ยสีแดงไปเลยคุณเอาเงินเข้ากระเป๋าทำได้หลายอย่างเลยโอ้โหเงินเยอะแยะ
อืม
นะครับโอเคครับโอเคครับผมขอบคุณครับคุณดน
โอเคครับ
โอเคฮัลโหลกับพี่วิน
ครับผม
พี่วินคิดว่าพี่วินจะเลือกอะไรครับ
ผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ผมเป็นคนดีผมเลือกอย่าง
คนดี สีเขียว
ไม่ลังเลเลยใช่ครับใช่ครับผมเลือกอย่างไม่ลังเลเลยครับไปตั้งเลย
สีเขียว
อุ๊ย
<laughs> เอาไม่วินคิดงี้ครับ
ฮะ
พี่วินอย่าเพิ่งขะ
ไม่ครับผมจะบอกเขาว่าผมจะเลือกสีเขียวแล้วว่าผมให้คุณเสียตังค์เราได้แบ่งกัน50-50แล้วผมรู้ว่าเขาเป็นคนดีครับผมผมมาจากน้ำเสียงเขาแล้วเขาเป็นคนดีครับผม
พี่ คุณมั่นใจเหรอครับ
ผมมั่นใจครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนคำตอบวิธีสุดท้ายก็ได้
โอเคนะครับผม ได้เลยครับคุณได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ขอให้ทุกคนนะครับเลือกสีของตัวเองนะครับผม ฮัลโหล
คุณ ฟังผมนะถ้าเกิดเราเลือกสีแดงถ้าเกิดเรามีคนใดคนหนึ่งเลือกสีแดงอ่ะเงินมันจะเข้าไอ้เข้ากระเป๋าตังค์ไอ้
อา
งั่งนี่เว้ยเราต้องให้มันเสียตังค์เว้ย
<chuckles>
คุณคิดดูนะเวลาเขาเสียตังค์อ่ะคุณหน้าตาเขาจะเป็นยังไงอ่ะคุณลองคิดดูดิ
<laughs>
คุณลองคิดดูว่ามันจะหาแค่ไหนอ่ะคุณ
อะไรกันเนี่ย
ลองดูผมใจเลยผมชอบสีเขียวละดูสีหัวผมก็รู้ละ
อืม
แล้วคุณแล้วว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนเอาสีที่ตัวเองคิดเอาไว้ในใจนะครับผมมาขุดแล้วมาวางไว้ตรงแท่นนะครับผม แล้วผมจะเฉลยนะครับผม
โอเค เฮ้ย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 บอกโคตรเปาะเลย
เฮ้ย ไง
อย่าขุดพี่วิน
ครับผมครับครับโอเคครับ
แล้วก็เอาไปวางที่แท่นนะผม
อ่ะได้ได้ได้โอเคโอเคโอเค อ่ะวันนี้แทนอื้อ
วางแล้ว อา
พี่วิน
<laughs> อะไรกันครับนั่นน่ะตรงนั้นมี
ไม่ได้เหรอ
โอเค
อะไรกันน่ะ <chuckles> มั่นใจแล้วครับ
ทุกคนมั่นใจนะครับผม
<chuckles>
เอานะครับผมทุกคนครับ3 2 1
เนี่ยคุณคนอย่างเงี้ย
<chuckles> อะไรกันเนี่ยฮะ <chuckles>
คุณเป็นคนอย่างนี้ คุณเป็นคนอย่างนี้
อะไรเนี่ย
คุณเป็นคนอย่างเงี้ยคุณเป็นคนดีปะเนี่ย
โอ๊ย อะไรกันเนี่ยฮะ ตายอีกแล้ว
โอเคนะผมงั้นเงินทุกอย่างที่ทุกคนเล่นมาก็จะเข้ากระเป๋าเงินผมแล้วผมก็
<chuckles>
โอ้โหมันนิ่มๆเลยโอ้มีเงินไปกินชาบูแล้ว
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
มีเงินไปกินชาบูหมูกระทะแล้วโอ้สบายจุยสบายจุยสบายใจโอ้ชิล
<laughs>
โอเคครับก็จบสำหรับคลิปนี้กันแล้วนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพี่วินคาโซและช่อง DDKGaming นะครับที่ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นกับเราวันนี้ครับเป็นมิตรภาพที่ดูดีนะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้ก็ดูดีใช่ไหม
ดูดีใช่ไหม <chuckles>
มันเป็นมิตรภาพที่ดูดีครับซึ่งเกมนี้ผมไม่เสียเงินเลยสักบาทจริงๆแล้วผมเอาเงินมาพร้อมโอนจริงนะเนี่ยแต่เขาดัน แดงๆอ่ะเนาะก็ทำใจนะคุณ นะเดี๋ยวผมจะโอนเงินของผมเข้าธนาคารตัวเองละก็เดี๋ยวไปถอนเงินละก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพวกผมไปยาวๆนะครับผมจนถึง 2,000 sub กันเลย ถ้าอยากให้มี challenge อะไรนะอีกนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอ๊ย
ถ้าจะขนาดนี้ไม่ต่อยกันเลยล่ะ
เอามาดิด่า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 ไอ้พี่คมไอ้ชิ้นนี้พี่คมไอ้ชิ้นนี้พี่คม
เอาดิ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  เอาดิเอาดิเอาดิ
ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
ความสุขความสุขและความสดใสขอเพียงมีใครเอื้ออาทรแบ่งปันรอยยิ้ม
<chuckles>